วันนี้จะมาให้ดูตัวนี้
ค่ะ
แต่ก่อนหัวจะหยิก
ค่ะ
มีแต่ใบเหลืองหัวหยิก แล้วก็เม็ดก็จะงอ ดอกก็งอ แต่พอฉีดได้หนึ่งครั้ง ดอกก็จะเริ่มตั้งขึ้น เม็ดก็จะเริ่มแบบ ตรงขึ้น
อืมเนี่ย
พอฉีดครั้งที่สองที่สาม
ค่ะ
มันจะเป็นสภาพนี้เลยค่ะ ครั้งที่สาม เม็ดดกเม็ดงามมากเลยค่ะ แต่ขนาดหัวหยิกๆก็ยังดกยังงามเม็ดตรง
ค่ะ
เนี่ยดูสภาพหัวหยิกเลยเม็ดยังตรงอยู่เลยค่ะ เม็ดตรง แล้วดูมันดก นี่มาดูเนี่ยดูความดก มันดกมากเลยค่ะวีแพนด้าเราใช้แล้ว เวลาเราฉีดได้เป็นฝอยนะคะ ฝอยจะร่วงลงดินร่วงลงดินแล้วจะทำให้รากเดิ
ค่ะ
นสะดวกเพราะดินมันจะร่วนซุย
ค่ะ
ดินมันจะทำให้รากสะดวกแล้วมันจะงามเนี่ยจากเหลืองเหลืองหยิกๆงอๆนะคะ ตอนนี้เขียวมึงเลยแล้วก็ ทุกข้อเลยค่ะไม่มีที่เว้นเลยดูได้เลยเนี่ย ทุกข้อไม่มีที่ว่าง
ค่ะ
จากมีแต่คนบอกให้ไถทิ้งนะคะเอาไว้ทำไมเอาไว้ทำไมเนี่ย
อืม
มาดูได้เลยเนี่ย เนี่ยดูเนี่ย ดูได้ทุกต้น เนี่ยดูได้ทุกต้น เนี่ยมาดูได้เลยเนี่ย
อืม
เนี่ย เอ็นลงนั่นเลยค่ะเนี่ยมันดกมากดกจนแบบ เนี่ยต้องเนี่ยเอ็นลงดูเนี่ยจากหัวหยิกๆนะขนาดหัวหยิกนะเนี่ยดูเม็ดดูเม็ด เม็ดตรงเม็ดงามเม็ดสวยแล้วสีจะสวยสด
ค่ะ
แล้วก็จะอยู่ได้เป็นอาทิตย์นะคะหลายคนแล้งได้เป็นอาทิตย์ ดูเนี่ยดูเม็ดเนี่ย จากที่แบบว่ามีแต่คนบอกให้ไถทิ้งดูได้เลยเนี่ย ดูเนี่ยวีแพนด้าของเราดีมากสารเสริมเพิ่มประสิทธิภาพตัวนี้ดีมากเลยนะคะ เนี่ยดูได้เลย
โอเค
เนี่ยดูได้เลยเนี่ยดกดกทุก